คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แยะ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวรรค์สวรรค์ ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริง นรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวรรค์สวรรค์
ยังไม่มีรายชื่อของผู้สิ้นอายุขัยเลยพะยะค่ะท่านท้าว
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ ที่จะไม่มีมนุษย์ล้มหายตายจากโดยเหตุอันควรและไม่ควรนะฮะ เดี๋ยวมนุษย์ก็ล้นโลกเพราะมีมนุษย์น่ะเกิดขึ้นทุกวัน
ท่านท้าวพะยะค่ะ มีมนุษย์เกิดทุกวันแล้วก็มีมนุษย์เนี่ยตายลงทุกวันเพื่อรักษาสมดุลของสิ่งมีชีวิต
มันก็จริงอย่างที่ท่านด็อกเตอร์พูดนะ มีแต่คนเกิดไม่มีคนตายคนมันก็ล้นโลกอาหารการกินจะไปเอาที่ไหนกันไหนจะยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอีกแล้วทรัพยากรในโลกมนุษย์ มันก็มีเท่าเดิมมีแต่จะลดลงไม่ได้มีเพิ่มขึ้นเลย
แต่ขยันทำร้ายกัน แม้แต่คนด้วยกันเอง
เดี๋ยวท่านสุวรรณ มนุษย์ขยันทำลายกันเนี่ยข้าไม่เข้าใจขอรับ
ใช่ ช่วยขยายความหน่อย ข้าเองก็สงสัย
คือคนนอกจากจะฆ่ากันเอง คนดีๆก็ยังทำร้ายจิตใจกันด้วยแม้แต่คนในครอบครัว คนใกล้ชิด
คนในครอบครัวไหน เปิดข้อมูลของเจ้าด็อกดูสิว่ามันเป็นใคร
ลูกติดเชื้อค่ะ เกิดจากผ้าอ้อมที่ไม่สะอาดอ่ะคุณแม่คุณเป็นคนซักผ้าอ้อมแล้วจะให้ฉันโทษใครล่ะคะ
แม่ ทำไมแม่ถึงช่วยแบบเนี้ย ลูกผมต้องนอนอยู่โรงพยาบาล หมอต้องคอยเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนน่ะ เด็กตัวเล็กๆเนี่ย มันต้องระวังเรื่องความสะอาดนะแม่
ใช่ค่ะคุณแม่คุณน่ะเคยทำแต่ขนมขายพอให้เลี้ยงเด็กก็เลี้ยงไม่เป็น บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กสมัยนี้กับเด็กสมัยเมื่อก่อนน่ะมันไม่เหมือนกันค่ะ
นี่มันความผิดของแม่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะความผิดของแม่ไม่ใช่ของหนู เพราะหนูแย่งความรักของภูสิทธิ์มาจากแม่ใช่ไหมคะ แม่ถึงมาทำแบบนี้กับลูกหนูอะ
แม่
ลูกไม่สบายเลยอะ
อะไรให้ช่วยไหม
ไม่ดูกับพ่อเรา
จริงเหรอ
ใช่เลย
อยากช่วยจังเลยอ่ะจะกินหอมๆนะเนี่ย
มะนาวแป้นค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
ทำให้ส้มตำหอมแล้ววัตถุดิบ
เอามาแล้วเข้าด่วนๆเพิ่งมาแป๊บเดียวนี้เองค่ะ
ข่าวอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ข่าวอะไรหรอ
ป้าอาบค่ะ
ป้าอาบ
ป้าอาบทำไมล่ะครับ
กลับมาแล้วค่ะแกจะเข้าไปอยู่ที่บ้านเช่าหลังเดิมนะคะแต่ว่าเจ้าของให้คนอื่นเช่าไปแล้วตอนนี้แกก็เลยออกไปเช่าอยู่เพิงนอกชุมชนนู่นนะคะ
เอ้า ป้าอาบ แล้วไหนว่านายภูสิทธิ์เนี่ยเลี้ยงดูแม่อย่างดีไงล่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะเขาเลี้ยงแม่ดี แต่ป้านี่สิคะ มันไม่ได้ทำอะไร มันเมื่อยไปทั้งตัวเลยค่ะ ป้าก็เลยคิดว่า ป้ามาอยู่ที่นี่ดีกว่า ป้าจะได้ทำขนมขายค่ะ
แต่ว่าเพิงนี่
เพิงนี่มันก็พอจะคุ้มแดดคุ้มฝนได้อะค่ะ มีคนผ่านไปผ่านมา ป้านึ่งขนมป้าก็ขายตรงนี้บ้างแล้วก็หาไปขายที่ตลาดนัดบ้าง ชีวิตน่ะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะคุณ
ว่าแต่ว่าภูสิทธิ์เขาเป็นถึงปลัดอำเภออะแล้วเขาไม่อายเหรอจ๊ะที่มีแม่มาหาบขนมขายอย่างเงี้ย
แหมถ้าเขาอายเดี๋ยวเขาก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้แม่ซื้อรถคันใหม่พร้อมคนขับให้แม่เองนั่นลียา ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าป้าอาบเนี่ยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่ พวกเราจะช่วยกันดูแลป้าอาบเองนะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยก็บอกกันได้เลยนะคะป้า ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
เรื่องเงิน
เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีบริจาคมาพอใครเดือดร้อนเนี่ยก็ช่วยกัน ว่าแต่ว่า ป้าอาบอยู่ได้จริงๆนะคะ
ป้าอยู่ได้ค่ะ
คุณทำงานมาตั้งนานอะ เงินเก็บสักก้อนก็ไม่มี เดือนนี้ค่านู่นค่านี่ตึงไปหมดอะ หาเงินให้ฉันสักก้อนสิภูสิทธิ์
นี่ แล้วผมจะไปหาที่ไหน นี่ผมก็ไปกู้มาหมดทุกธนาคารแล้ว
สิ้นเดือนนี้ ฉันต้องเคลียร์บัตรเครดิต ถ้าฉันไม่เคลียร์ ตัดฉันแน่ แถมวันมะรืนน่ะ ฉันต้องไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อน ฉันต้องใช้เงิน
แล้วผมจะไปหาที่ไหนเล่า
ก็คุณแม่คุณไงล่ะ
แม่
ผู้สิทธิ์มารับแม่ไปอยู่ด้วยเหรอลูก
เปล่าครับ ผมจะมาขอยืมตังค์แม่หน่อยอะ
เงิน
ค่าใช้จ่ายผมเยอะอะแม่ ยิ่งพอมีลูก ค่าใช้จ่ายยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่เลยอะ แม่มีรายได้แต่แม่ไม่มีรายจ่ายอะไรอะ แม่จะมีให้ผมสัก20,000ไหม
ไม่มีหรอกลูก เงินก้อนสุดท้ายอ่ะแม่ก็ให้ลูกไปซื้อบ้านจัดสรร ทำเป็นเรือนหอตอนที่ลูกแต่งงานไงจำได้ไหม
โหแม่ แม่ไม่มีแล้วผมจะทำยังไงเนี่ย
ห้ามตัวเองสิลูก รู้จักกินรู้จักใช้ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น
ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไงกันแม่ ผมเป็นคนมีเกียรติ มีคนนับหน้าถือตาในสังคมอ่ะ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกว่าแต่ แม่พอจะไปหายืมเงินใครได้บ้างไหมอ่ะ
เงิน20,000ที่แม่ยืมคุณชมชัยไรมาแม่ก็ยังไม่ได้ใช้เขาเลย แม่ขายของไปวันวันหนึ่งได้กำไรร้อยครึ่งร้อยแม่ก็เก็บไว้รักษาตัว ไอ้เรื่องกินอ่ะแม่กินยังไงก็ได้
แม่ ที่ว่าแม่มีเงินเก็บเนี่ย มีเท่าไหร่เหรอ
2,000 แค่นี้เองเหรอ แม่คุณน่ะขายขนมได้กำไรวันละไม่ต่ำกว่า200แม่คุณมีเงินเก็บแค่นี้ 2,000 ฉันไม่อยากจะเชื่อ
แม่เขาก็คงจะมีแค่นี้จริงๆนั่นแหละ
ไม่จริง แม่คุณน่ะขี้เหนียวจะตาย ต้องเก็บของมีค่าเอาไว้แน่ๆคุณน่ะกลับไปหาแม่คุณ แล้วก็เอาของมาให้ฉัน เอามาให้ลูก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันเลิกกับคุณแน่
<laughs>
แม่มีสิ่งนี้อยู่อย่างเดียว มันเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนชีวิตและลมหายใจของคนที่แม่รัก ทุกครั้งที่แม่คิดถึงลูก แม่ก็ได้หยิบมันออกมา มันเป็นยาใจไปวันๆที่ให้แม่คิดถึงลูก ตอนที่ลูกยังเล็กๆอยู่
เป็นอะไรไปเหรือพะยะค่ะท่านท้าว ถึงได้นั่งสลดหดหู่อเนจอนาถสังเวชใจกับพวกมนุษย์อย่างนั้นพะยะค่ะ
ข้าน่ะสลดสังเวชทุกครั้ง ที่เห็นมนุษย์ไร้ความกตัญญู ลูกขาดความเอาใจใส่ดูแลพ่อแม่ ทั้งที่ก้าวแรกของลูกน่ะ คือก้าวที่แม่จูงมือ
มีเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์มากมายพะยะค่ะ ผู้ชรา ถูกทิ้งให้อยู่เดียวดาย เพราะไร้ความสำคัญ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ย ผู้ชราเหล่านี้ มีอิทธิพลต่อลูกแล้วก็หลาน ผมเองก็ รู้สึกเศร้าใจพะยะค่ะ
เศร้า เศร้า เศร้า
แม้แต่หุ่นยนต์ ที่ไม่รู้จักแม้แต่คำว่ากตัญญู ก็ยังรู้สึกเศร้าใจเลยพะยะค่ะ
คนผู้ลืมบุญคุณพ่อแม่พวกนี้ ตายไป ต้องตกนรก
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็สมควรที่จะต้องร้อนรนเหมือนอยู่ในกระทะทองแดงนะพะยะค่ะท่านท้าว
มันควรเป็นเช่นนั้น
แม่คนเดียวเลี้ยงไม่ได้ อีกหน่อยลูกมันก็ไม่เลี้ยงมัน
ใช่ แทนที่มันจะให้แม่กินตอนที่แม่ยังกินได้แต่ไอ้พวกเนี้ย มันจะให้แม่กิน ตอนที่แม่มันอยู่ในโลงเลวที่สุด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยังไม่มาใหม่เลย
ตุ้มตุยตุ้มติงพักเนี้ยไม่เห็นป้าอาบเขาหาบขนมมาขายหน้าร้านแล้วเลยเนาะ
อ๋อสงสัยคงจะขายหมดตั้งแต่หน้าเพิงอะค่ะไม่งั้นก็มีคนเหมาไปขายตลาดนัด
อืม
ฝีมือทำขนมของป้าแกขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ลูกค้าประจำก็เยอะแยะ ขายดิบขายดีทุกวันคุณสมใจไม่ต้องเป็นห่วงป้าแกหรอกนะ
จ้ะอ๋อแล้วนายภูสิทธิ์เนี่ยได้ไปเยี่ยมแม่เขาบ้างหรือเปล่า
ไม่มาสิคะดี
เอ้า ตุ้มตุย เราทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ
ก็จริงๆนี่คะคุณสมชัยไลมาทีไรก็เอาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้แม่ทุกทีทีให้แม่กินแล้วก็เหนียวนักคนแบบนี้ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอกค่ะ
เขาเรียกคนขาดกตัญญู
จ้า เดี๋ยวแวะซื้อข้าวต้มมัดช่วยหนุนป้าอาบแล้วก็ไปฝากสามสาวดีกว่านะ
ครับ
ซื้อขนมจีบไม่ดีกว่าเหรอครับ สามสาวจะได้รู้ว่าเราจงใจไปจีบไหมครับผู้กอง
เฮ้ย ซื้อข้าวต้มมัดดีแล้ว คนแก่เขาจะได้มีรายได้ด้วย
เอาเถอะนะ ป้าอาบ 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 ป้าอาบ
เป็นลมป้าอาบ
เป็นไรครับป้า ป้า จ๋า รีบพาป้าไปส่งโรงพยาบาลเร็ว ไปเร็วจ้า
ป้าทำใจดีๆนะ
ค่อยๆนะจ๋า เร็ว ไป
ป้าขอร้องนะคะ อย่าบอกให้ภูสิทธิ์รู้ว่าป้าเป็นโรคหัวใจ หัวใจอ่ะ มันก็คงจะอ่อนไปตามวัยเลยค่ะ มันเคยเต้น มันเคยสูบฉีด70 กว่าปี มันก็คงจะเหนื่อยจะล้าเหมือนคนนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรแปลก
แต่ป้าอาบคะ นายภูสินเนี่ยเป็นลูกชายของป้านะคะ เขาควรจะแสดงความรับผิดชอบ เขาควรจะดูแลแม่เขาที่เลี้ยงดูเขามานะคะ
ช่างเขาเถอะค่ะ คำพูดที่แม่ไม่ควรจะพูดให้ลูกตกต่ำ คือคำตำหนิ ปากของแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าพูดแต่ในทางที่ดี ลูกก็จะมีแต่ความเจริญค่ะ
จนป่านนี้แล้วเนี่ยป้าอาบยัง
ป้ายังไหวค่ะ ป้าจะสู้ ป้าตั้งใจไว้แล้วป้าจะไม่พึ่งใคร ป้าจะมีชีวิตอยู่ ตามกำลังนะคะ อย่าบอกผู้สิทธิ์นะคะว่าป้า
โถป้าอาบคะ
ป้าจะออกจากโรงพยาบาล คงจะได้ไม่ต้องมีภาระค่ายา ค่ารักษา ป้าจะอยู่ให้ได้ตามกำลังของคนแก่นะคะ
โธ่ นี่เราไม่มีทางจะทำอะไรได้เลยเหรอคะ
ป้าจะทำขนมขายค่ะ
นรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณประหลัด มีข่าวว่ากำลังจะได้รับตำแหน่งพวกเราเตรียมฉลองล่วงหน้าเพื่อคุณประหลัดครับ
ตามสบายเลยนะวันนี้ เต็มที่เต็มที่ ส่วนไอ้เรื่องได้ขึ้นตำแหน่งเนี่ยมันก็ต้องได้กันอยู่แล้วเรื่องแน่นอนอยู่แล้วเฮ้ย เต็มที่เลยนะค่าเสียหายวันนี้ ฉันรับผิดชอบเองสั่งเลยสั่งเลยใครอยากกินเลยสั่งสั่งสั่ง
เอ้าคุณประหลัดเปิดไฟเขียวแล้ว ขอบคุณนะครับคุณประหลัด
เอาดิสั่งอะไรเพิ่มสั่งสั่งสั่ง
เอาเร็วสั่งแก้มาเพิ่มอีกเต็มที่ไปเลยพวกเรารักคุณประหลัดครับ
โอเคเอา
คนอะไรกันมันช่างไร้สำนึกจริง ๆ เลยตัวเองใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขสะดวกสบาย แต่กลับปล่อยให้แม่อยู่อย่างโดดเดี่ยว
ใช่ค่ะป้าอาบต้องทำขนมขาย แต่เพิงที่อาศัยอยู่อ่ะแทบจะคุ้มหัวไม่ได้ ถึงผู้กองมานักกระสองจ่าจะขึ้นไปซ่อมให้แล้ว แต่ก็ยังอยู่อย่างลำบาก ไม่สมที่เป็นคุณแม่ของคุณประหลัดเลยนะคะ
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันป้าอาบแกห้ามไว้ ไม่ให้เอาเรื่องไม่สบายใจไปบอกลูก ตุ้มตุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
โมโหมากยี่ประหลัดภูสิทธิ์เนี่ยมันคิดว่ามันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่หรือยังไงกันฮะ ถ้าตุ้มตุ้ยมีแม่นะคะ ตุ้มตุ้ยจะเลี้ยงดูแม่อย่างดี ให้แม่กินให้อิ่ม ให้แม่นอนให้หลับ จะกราบเช้ากราบเย็นเลย
ตุ้งติ้งก็เหมือนกันค่ะ คนที่ไม่มีแม่ก็โหยหาตะตักแม่ แต่คนที่มีกลับทิ้งให้แม่ต้องลำบาก ฝนตั้งเขาอีกแล้วค่ะคุณสมชัยไล แต่เพิงของป้าอาบอะ จะคุ้มฝนได้ไหม
ฟืนเปียกหมดเลย
ป้าอาบครับป้าอาบ
พวกคุณตำรวจ
ขนมเสร็จหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้นึ่งเลยค่ะวันนี้เพราะว่าก่อไฟไม่ติดค่ะฟืนเปียกหมดเลยไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่าวันนี้
เหรอครับ นี่ป้าอาบอยู่คนเดียวจริงๆเหรอครับเนี่ย
ค่ะป้าอยู่คนเดียว สบายสบายค่ะ หลังคาที่มาช่วยทำคราวที่แล้วค่ะ มันพอฝนตกมันก็รั่วลงมาหมดนะคะ
จ๋า ช่วยดูป้าอาบหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันเปียกหมดเลยผู้กอง
คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แย่ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังหมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สุวรรณ ทำดีใขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริง นรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังหมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวนสวน